ไม่ใช่ไม่ใช่คุณพี่ศิลาคุณเป็นนักเลงไม่เอาพี่ศิลาด่าผมด่าตรงไหนเฮ้ยนี่สภานะครับท่านผู้สสผู้ตงเกียดเราประพฤตำรวจมาหน่อยไม่ด่าผมตำรวจมาหน่อยตำรวจมาหน่อยเร็วมาจับอันสภาน่อยมีตำรวจไหมตำรวจไหมจับอันสภาน่อยมาฟังเร็วจับอันสภาน่อยมา มาจับดีนะนี่แหละครับผู้แทนผู้ทรงเกียรติมาหาเานะานะารืร่องน,นี่สภานะสภานะรประตูนะนี่จับภาพเลยนะว่า,าถึงประธานชวนนะว่านี่คือฟ้องประชาชนฟ้องคนทั้งประเทศนะครับรสสก,ก็ทำอยี้ทำไมเวลาพูดไม่คิด คิดแล้วทำไมเวลาพูดไม่พิดแล้วทำไมเวลาพูดไม่พิสคิดแล้วดูเลยนะดูไม่ปากเป็นทำไมเาพไม่พิสทำได้ที่คนณทำไมเวลาพูดไม่พิสทำหน้าที่คนใครายมนคนเริ่มเอาเถอะใครยมันคนเริ่มไม่ต้องมาพูดกับผมถ่ายคนเริ่มไม่ต้องมาพูดกับผมจับข้าวไว้ใครหาเรื่องใครนะจับข้าวไว้เขาจะรู้ไหม ผถ่ายถ่ายรูปแล้วก็รายการประธานชวนนหมไปทายชนเห็นไหมว่า้ะเกิดอะไรขึ้นกับสภาผู้แทนราษฎรนะประธานรัฐสภาประธานต้องรับผิดชอบนะครับมีการเดินเข้ามาก่อกวนนะเดินเข้ามาหาเรื่องผมนะสังคมดูนะผมมาจากการเลือกตั้งนะผมใช้วาจาสุภาพนะ นะครับผมไม่เป็นนักเลงผมวันทุกวันผมทำงานให้ประชาชนประยุงความยุติธรรมแก้ปัญหาให้ประชาชนทุกวันนะผลงานผมออกไปอย่างชัดเจนมากกว่าคณะอื่นที่ยซ้ำนะและผมเนี่ยตั้งใจจะมาเป็นผู้แทนส่วนไม่ได้ต้องการ